สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับไปส่งลูกสาวครับขึ้นรถครับ ไปส่งลูกสาวขึ้นรถโดยพ่ออชิตะบ้านย่างพ่อย่างไหมพ่ออชิตะไหม อุ้ย ตึมตึม เพิ่งมาขวางเนาะ โอ้หมองนี้ยังเหม็นเหี่ยวเลยวะ เอ้า พระเอก
ละมอนคนน้ำเบิ่งเรียบร้อยอาทิตย์โก
โอ้แบตบอลเบิร์ดอีกเลย
และคิดถึงพี่ลอยครั้ง เศร้าคำละกำจี แรงผลิตข้าวหอมมะลิหนอคิดถึง แต่สิไปแล้วได้จ้า
จ้า
พอกันมืออื่นนะจ้าพ่อ
จ้า
เอาแล้วสิกลับจังไดเดี๋ยวพ่อโชค
ยังกับ
อุ้ย
บอกเป็นตาลิต้นแท้
อุ้ยไปส่ง ไปส่งข่าวที่หลานนะ
เออ
เอารถไหนไปส่งคะหนู
อุ้ยทำไมเจอกันแล้วทำไมไม่ทักทายกันอุ้ย้แองจี้เกิด
ทำไมไม่ดูแล เอ ย เอ้ย
ทักทายพี่จีแน่เร็วๆอาจี้จี้
ป้อนเข้าไป ป้อนเข้าไป
อาจู
แองจี้เร็วๆลูกจัดให้แล้ว
อุ้ยเร็วๆ
เร็วๆแม่
ทายได้ดิ
หนูก็เกรงใจ
มากอดมากอดก่อนมากอด
เป็นตัวส่ง
พ่อ
ลาก่อน
ไปไปก่อนเร็วๆไอ้
พ่อหนูก็เกรงใจอยู่นะ นี่
มาอันมาเฮ็ดทางให้อันอันใหญ่นี่ให้ละ
เดี๋ยว ถึงสิบ่งามก็บ่ได้ง่ายปานนั้นเด้
เออน่ะเพื่อนน่ะเออ มันจัดให้ไหม
ไปลงเดินทางปลอดภัยครับ ไอ้โลดล่ะ เอาพอสิมาจั ไกลบ่ พรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไปรังสิต
กินซ่า
แม่น
นั่นแหละปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่
ครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ครับ
ไป
สนมเนอะวันที่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรังสิต
โอเคเนาะ ไม่ใช่
หมอ
โอเคเนาะ
รังสิตไง
กินซ่าที่สิบเอ็ด
จ้าไง
ไปได้หลายเด้อ
มือเดียวนี่ไง
เอง
ไป
แล้วก็ไปแล้วก็กิน
มือ
ไปพรุ่งนี้ต้องไปไม่ไปไม่ได้
ได้พ่อ
ต้องไป
ตอนจากได้ต้องต้องไปละแรกนี่
ต้องไป
ว่าเหลือ
ให้มันกดที่ว่าพอชิตาน่ะ
เออถ้าลูกไออ่อนต้องไปเลย
พ่อได้เราไป
บ๊ายบาย
ปลอดภัยแล้วค่ะ
ใช่ครับ เขินสิ
ไหนดูหน้า
ขนาดนี้ใครจะไม่เขิน
ไหนดูหน้าดิโอ้หน้าแดงเลย
มาเป็นดาบ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ไปครับเดินทางแล้วครับ ทีมงาน รถอุ๋งอิง
เจอกันใหม่นะคะ
ไปแล้วครับ บัดนี้ทีมงานเฮากับสิไปตัว ไปใส่
ระวังรถเด้อระวังรถ
บ่ไป
ไปใส่ไป ไปใส่ที่ยังมาไปปะ ฮะ ไปใส่ที่ยังมาไปปะ
เอา
ไปใส่
รถเด็
เอา มารถยัง ฮะ
มาขึ้นรถบ้านกันเลย
เออ เอาละเว้ยลูกไส้งอนเว้ย ห้าขวบมึงเนาะ ถาพอกันไส้ก่อนบักเงาะ เอา ปกติรถแอดมินจะออกก่อนนะ
ว้ายออกเองไงรถฝากเป็นหมดงานงาน
ฮะ
งาน
ปกติรถแอดมินจะออกฟุบฟับฟุบฟับ
ออก
มีงานนี้ครับรถแอดมินยังไม่ออกครับ
ไม่มาเลย
เออ รถแอดมินยังไม่ออกเลย โอ้ ว่าไหนครับลูกสาว
เมื่อวานลูกพัสดุมาสองอันแต่ว่าหนูได้อันเดียว
เออ ไปนอนใส่มือนี่ ฮะ นอนวัด นอนวัด เดินทางแล้วครับพี่น้องครับ มืออื่นเจอกันครับ อยู่วัดเพ็งใต้ รามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแม่นบ่ไอสน
แม่นครับแปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง
แปดสิบเจ็ดทับหนึ่งวัดเพ็งใต้
น่าจะปากทางเข้าวัดหรือเปล่าหรือว่าเลยวัด
พา แอดมินไปนอนไหนเนี่ย
เปิดโรงแรมแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
คืนละห้าร้อยกว่าบาทไม่แพง
ที่ไหนที่
เกษตรนวมินทร์
เอส เค อ่ะ เอส อาร์
ที่ที่เดียวกันหมดแหละ
เพราะว่ามันมันนอนแล้วมันได้ทั้งวัน
ใช่เขาไม่ไม่ไล่เราออก
เขาไม่ไล่ออก ที่นี่มันเป็นที่นอนที่ สาวน้อย ไปนอนบ่อย บาสพระเอกกรรมกรไหม บาส พระเอกกรรมกรไหม โอ้ ฮะ กางเองเก็บเองโอ้พระเอกกรรมกรไหมพระเอกผู้ใช้แรงงาน จีตั้งสายใหญ่ไหมเด้อ ยูโร เปิดตัวไหมพระเอก กรรมกร พระเอกผู้ขายแรงพระเอกผู้ใช้แรงยูโรเพชรบ้านแพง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 
เธอใส่เธอขาย
เห็นไหม อย่าเวลาไออย่าหันมาหนีเด้อ แน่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 
เธอใส่เธอขายบ่
ฮะ
เธอใส่เธอขายติ
ใส่ยังไง บอกมา
ใช้แรงงานไง
ผู้ใช้แรงงานผู้ขายแรงงาน พระเอก ยูโรเพชรบ้านแพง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  ต้องให้นามอได้เปิดเปิดไม่เอ็กโคให้
ให้น้ำมอสเปิดไอโค
เปิดเอ็กโคให้ด้วย
แล้วก็
ฮะ
ไอ้ซะ
เฮ้ยอายตา เอาเอินไหมมึง
ไอ้มอส
เอ้ย เปิดเสียงเอ็กโคให้ลาแน่
เปิดเสียงไอ้โคให้หลานแน่
เอ้ย
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับวัดเพ็งใต้ เอาพี่น้องครับอย่าลืมอย่าพลาดครับมื้ออื่นครับพอกันครับพี่น้อง รามร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งวัดเพ็งใต้นะครับมื้ออื่นพอกันเด้อ โอ้ได้เสือ ได้เพื่อเสือเพชรสหรัฐแล้วก็ นั่นเลยเนาะ แขวนไว้เลยเนาะเออ
เสือห้ามเอามาแก๊สให้เนี่ย
เออ เสือปัดเสือ
ก็บอกไปแพ้
เหงื่อ
สังขา
มันสักผ้าได้หูยังมันสักผ้าได้
พ่อกูจะบ่ได้ติ
โอ้ เก็บผ้าเก็บเสือแล้วป่ะ
ฮะ
เก็บผ้าเก็บเสือยัง
เก็บแล้วครับ
เออเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ได้ถึงแสน subscribe ครับ โอเคครับสวัสดีครับ